สำหรับเกาหลีนะจ๊ะ คนร้อนๆ อันนี้คือที่พาดคอ ที่ใส่คอสำหรับคนที่ขี้ร้อน แล้วแบบอยากแบบไม่พกพัดลม นี่จ้ะเจลเย็นที่ใส่คอราคา 15,000 วอน ติดลบ 18 องศาเลยนะจ๊ะ คือเธอจะเย็นเลยค่ะ เอาแบบใส่ในคอ เกาหลี เกาหลีเกาใจ เกาอะไรก่อน
สรรหามา
แล้วมีหลายสีมากนะ บอกก่อน มันไม่ใช่มีแค่สี มีสีขาวแล้วก็มีลาย ลายสก๊อต ลายสก๊อตคุณ เขียวเหนียวซับจ้าคุณ ชมผอกชมพู โอ้โห เลิศ สีม่วงสวยม่วง เราต้องใช้ปะ
네,
ไปแช่เย็น ไปแช่เย็นแล้วก็มาใส่คอ ดีเวอร์จ้ะ คาดผมก็สวย คาดผมก็สวยจึก เย็น เย็นมาก เสร็จปุ๊บ ใส่คอไปเลยจ้ะ เป็น prop สวยๆ โอ้เย็นคอเวอร์ ขนาดยังไม่ได้แช่นะเนี่ย ถ้าแช่มันจะเย็นขนาดไหน คือมันดี ดีนะเห็นเนี้ย เลิศเวอร์